สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องอู่ Asia Station ฝากติดตามผลงานพวกเราทีมงานอู่ Asia ChiangRai ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามผลงานพวกเรากันเยอะๆให้กำลังใจเราด้วยนะครับ งานพ่นสี คือหัวใจของความเงางามของสีรถยนต์ ที่อู่ Asia ChiangRai นั้น เราใช้ห้องอบที่มีคุณภาพมาตรฐานนำเข้าจากประเทศอิตาลี รถทุกคันที่ผ่านงานซ่อมจากอู่ Asia ChiangRai จะผ่านการพ่นและการอบจากห้องแห่งนี้ด้วยความร้อนสูง 60 องศาทุกคัน หลังจากงานอบด้วยความร้อนสูง 60 องศา รถของท่านทุกคันจะเกิดผลดีที่ทำให้ชั้นผิวสีเกิดความตึงความเรียบและความเนียนความเงางามคงทนต่อทุกสภาวะแดดและฝน เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านจึงสามารถมั่นใจได้ว่า รถที่ผ่านการซ่อมจากอู่ Asia ChiangRai นั้นจะมีความเงางามสวยสด ตลอดระยะเวลา 5 ปีเต็ม ที่เราการันตีให้แก่ลูกค้า ครับและด้วยเหตุผลทั้งหลายเหล่านี้ อู่ Asia ChiangRai เราถึงยืนหยัดมาได้ถึง 47 ปี ทำไมถึงมีลูกค้าหมุนเวียนที่เข้ามาใช้บริการเรากันอย่างต่อเนื่องก็เพราะด้วยเหตุผลที่เราเลือกใช้ทั้งวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง และการันตีงานซ่อมให้แก่ลูกค้าอย่างยาวนาน ลูกค้าทุกท่านจึงสามารถมั่นใจได้เลยครับว่าซ่อมอู่เอเชียของเรานั้น เร็วดีและมีคุณภาพ อย่างแน่นอนครับ และคลิปหน้านะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านลองมาติดตามและลอง ดูผลงานของเราอีกครั้งว่าเราจะมีผลงานในการพ่นสีหรืองานซ่อมต่างๆอะไรอีกบ้าง สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคน สำหรับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ